เพลี้ยไฟเพลี้ยไฟ
เนี่ยครับดูแผลได้เลยอันนี้เนี่ย
ไฟ
ค่อนข้างชัดเจน เป็นรอยดูดแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยยอดก็จะแห้งถ้าเพลี้ยไฟลงเนี่ยอย่างนี้เลยครับ <laughs> เนี่ยคือดูดยอด
อืม อืมอืมยอดแห้งเลย
มันก็จะแห้งลักษณะประมาณนี้เลย อย่างที่บอกว่าเราต้องคอยฉีดเนาะอย่างพวกอะบาเมกตินอิมิดา
อืม อืม มันต้องสลับกลุ่มต้องสลับกลุ่มเนี่ยแห้งหมดเลย
ฟิโปนูคาพวกเนี้ยเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยอันนี้ชุดเนี่ยครับดูหลังใบได้เลย
แห้งหมดเลยอืม หลังบ้านเป็นจุด
แต่จะคล้ายๆกับแมกนีเซียมขาดแมกนีเซียม แต่ว่าเนี่ยมันจะโดนดูดครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม
เนี่ยอันนี้โดนเยอะแสดงว่ามันรู้แหล่งเนี่ยต้นนี้มันรู้แหล่ง
เป็นมานานแล้วตัวเนี้ยเป็นไม่ยอม
เนี่ย จ้ะ
พออย่างที่บอกว่าถ้ามันรู้แหล่งปุ๊บมันก็จะมารุมอยู่ต้นนั้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้หมดเลยครับ
แรงหากินมา
อันนี้คือเพลี้ยไฟครับที่ยอดแห้งแบบนี้นะ ถ้าเป็นสายเคมีก็อย่างที่บอกอะบาเมกตินอิมิดาถ้าเป็นสายชีวภาพก็ต้องใช้บิวเรียนะครับบิวเรียแต่ถ้าแมลงปากกัดอย่างเงี้ยต้องฟิโพนิล
พอนิ้ว
แล้วก็
พอนิ้วมัน
ถ้าเป็นสายชีวภาพก็เมตาเลเซียม
จะมาแรง
นะครับ
มันติดเห็น
เนี่ยอันนี้โดนทั้งต้นเลย <laughs> ดู
เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันต้นนี้ก็โดนต้นนี้ก็โดนตัดต้นเป็นเยอะ
อืม
เนี่ยครับยอดอย่างเงี้ยใช่เลย
สีไม่ยอมมา
เยอะไป
นี่ยอดอย่างนี้เลย นี่มันพยายามออกครับพยายามออกแต่ว่ามันโดนออกมาแล้วโดนออกมาแล้วโดน
เนี่ยยอดแห้งเลย
แต่รากเนี่ยผมว่าเดินแล้วครับชุดนี้รากเดินแล้วดูจากตรงนี้นะ
ต้นมันโต
อันนู้นก็มีครับอันนั้นก็
อืมแห้ง
เรารู้ว่ารากเดินเพราะชุดใบใหม่มันมาจะต่างกับต้นนู้นต้นนู้นคือไม่มีชุดใบใหม่เลย
ตามต้นนั้นไม่เป็น
นี่ไงนี่ไงมา
เนี่ยเห็นไหม
เออ
มาละมาละ
ดู เนี่ยจะโดน
มันก็พยายามแตก <laughs> มันก็พยายามแตกมันแต่โดน
นี่เนี่ย แตกมาเนี่ย แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราแงบๆออกจะดี
แงะไปเลย
มันจะแทงเร็วครับถ้ามันขวาง
มันเพิ่งจะเริ่มไงเขาเพิ่งจะเริ่มใบเพิ่งจะเริ่มมีใบใหม่
ใช่
เนี่ยชุดนี้ชุดใหม่หมดเลยนะ
มันต้องปัดออกอะค่ะ มันจะได้แตกเร็ว
เนี่ยชุดเดิมเนี่ยทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้เพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้เพลี้ยไฟแน่นอน
อ่า
แต่ถ้ามันแห้งมาแล้วไม่แตกอันนี้ระบบราก
อืม
<laughs> ระบบรากเสียแต่เนี้ยสังเกตคือยังแตกรากไม่เสีย
อืม
อย่างเงี้ยแก้ง่ายถ้ารากไม่เสียแก้ง่ายครับแค่ฉีดบำรุงกับฉีดแมลงตามรอบนะครับอย่างนี้อย่างที่บอกไปก็ ใช้กลุ่มพวกอะบาเมกตินอิมิดาฟิโพนิล
โอ้โหแมลงป่า
ฟิโบนูคาบนะ
ฟิโนบูขาบก็เก่งฟิโนบูขาบเก่งนะอืม
ครับ ถ้าสายชีวภาพก็บิวเรียกับเมตาไลเซียมแค่2ตัวก็อยู่แล้วครับ
นี่เป็นเยอะ ต้นโตแต่ก็แตกใบอ่อนไม่ได้
ครับ
แตกแล้วร่วง
แตกแล้วโดนแตกแล้วโดน
โคนใหญ่
ครับ
โคน
ที่หลายๆที่ทำไมเขาบอกว่าทุเรียนทำไม5ปีกว่าจะมีลูกกับ3ปีทำไมมีลูกมันจะอยู่ชุดตรงนี้แหละ เพราะว่ากว่าจะได้ชุดอย่างเงี้ย 45-60 วันนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าผมเปรียบเทียบนะ กว่าจะได้ชุดอย่างเงี้ย 45-60 วัน คราวนี้เวลาแมลงลงที 7 วันเกลี้ยง เพราะอันนั้นเราหายไปแล้วประมาณเดือนครึ่ง เพราะนั้นโดยทั่วๆไปทำไมอย่างของสวนเถ้าแก่โย้งหรือหลายๆเจ้าที่เราไปดูแลเนี่ย 3 ปีเขาทำลูกได้แล้ว เพราะว่าอันนั้นเขาถึงจริง <laughs> โอ้โห คนงานนี่เขาฉีดละเอียด
เราไปดูอันนู้นเนี่ยอันนู้น
ครับ
เล็บว่าค่อยเป็นยังไง
เนี่ยครับอันนี้ทั้งนั้นเลย
มันเป็นบางต้น
เนี่ยแต่รากเขาไม่เสียอย่างเงี้ยฟื้นได้ฟื้นเร็วครับ ถ้าตั้งรอบฉีดกับฉีดบำรุงหน่อยเนี่ย ชุดนี้ก็จะใหญ่แล้วก็โตเร็ว พอชุดรากเข้ามาแล้ว นะครับ
ว่าถ้าไอ้อย่างขวด ฮอร์โมนแบบที่ว่ามันฉีดได้นานได้หลายเที่ยว
ครับ
ค่ะเพราะว่า20
ขวดนึงก็ฉีดได้เยอะ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ขวดหนึ่งได้1,000 ลิตรอะ
ได้50ถังอะ <laughs> ครับผม
อือฮึ
อันนี้อยู่กับสวนช่างชาญนะครับ ตอนนี้แมลงลงค่อนข้างหนัก อันนี้เลยก็มาแนะนำเรื่องตัวยากัน แล้วก็ฉีดบำรุงฟื้นต้น แต่ว่ามารอบนี้ผมรู้สัมผัสได้เลยว่าระบบรากเขาดีขึ้น เพราะว่าทุกต้นเนี่ยมันแตกดีมาก แตกดีกว่าเดิม แต่ว่ามีแค่แมลงเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่เพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดเนี่ยพยายามย้ำ ว่าการที่จะได้ใบสมบูรณ์เนี่ย ปัจจัยหลักเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือ 1 อาหาร 2 คือแมลง 3 คือเชื้อรา
ซ่อมต้นนี้
แสดงว่าดินน่ะผมว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วช่างชาญ
ต้นนี้ซ่อม
ดินเนี่ยเข้าที่เข้าทางแล้ว เหลือแค่รอพุ่งกับกันแมลงอย่างเดียวเลย โอ้โห ดูโคนอ่ะ
ต้นซ่อม
นี่ซ่อมใช่ไหมครับ
แล้วซ่อมทีแรกๆ
นี่ ดูเนี่ยกำลังขยายเลยครับกำลังเบ่งต้นเลย เนี่ยเกินกำมือไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแล้งเนี่ยจัดทรงกิ่งสักหน่อยก็จะสวยเลยนะครับเนี่ย
อยากให้มันบิดออกมาหานี่มันจะได้ไม่นั่นไม่บิด
มันต้องดึงครับ อันนี้ต้องดึง
เชือกดึงนะ
อันเนี้ย
ไปดึงโคน